สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาดัดแชสซีดีแม็กกันอีกแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับแชสซีดีแม็กเนี่ยก็ยังอีกหลายคันนะครับ เพราะว่าดีแม็กนี่ชนกันบ่อยเหลือเกินนะครับ ไม่ขาดไม่หายไปจากอู่เลยสำหรับดีแม็กนี่ก็การดัดแชสซีดีแม็กนี่บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่ายึดกับตำราเดิมๆนะครับ ลักษณะการชนอย่างคันนี้นี่ชนมาด้านข้างขวานะครับ ชนเข้าล้อช่วงล่างเสียหายนะครับ ช่วงล่างที่เห็นเนี่ยก็คือเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนให้รถมันเคลื่อนที่ได้นะครับ แล้วก็รูดไปทางด้านข้างด้วยลักษณะการชนแล้วก็หมุนควาดด้วยนะครับ ลักษณะชนแบบนี้เนี่ยมุมทะเยงเพี้ยนกลับทิศกลับทางมั่วหมดนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันไม่เยอะนะครับ ลักษณะไม่เยอะแต่ลักษณะอาการที่มันเสียหายเนี่ยมัน คือมันไม่ได้เหมือนกับชนปกตินะครับ เพราะว่าลักษณะการชนคันนี้นี่ เหมือนกับว่ารถมาด้วยความเร็วนะครับ แล้วก็เมื่อเกิดอุบัติเหตุรถเนี่ยก็ยังไม่หยุดนะครับทำให้ไปหมุนคว้าดแล้วก็ชนอย่างอื่นซ้ำมาด้วยนะครับทำให้ความเสียหายเนี่ยมันกลับทิศกลับทางอยู่นะครับ ก็จะต้องยกเครื่องแล้วก็ มาเช็คความเสียหายกันนะครับ ว่ามันเสียหายไปทิศทางไหนนะครับ แล้วก็ที่เห็นเนี่ยแชสซีมันไม่ยุบนะครับ ไม่ยุบไม่บุบไม่หัก แต่มุมทะแยงเพี้ยนนะครับอย่างนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ามันเพี้ยนประมาณหนึ่งเซนนะครับ ที่ผมวัดจากด้านใต้นะครับ ก็คือยังไม่ได้ยกเครื่องเนี่ย นี่เราก็ยกเครื่องยกหัวเก๋งออกแล้วนะครับ เราก็มาตรวจสอบกันให้ชัดเจนเลยว่ามันเพี้ยนไปเท่าไหร่เพี้ยนไปทิศทางไหนนะครับ ซึ่งอาการรถแบบนี้ก็นานๆเจอนะครับ ชนแล้วเพี้ยนกลับทิศกลับทางแบบนี้นะครับ นี่ผมจะวัดได้ดูนะครับ ให้สังเกตที่ขอบรูนะครับ นี่ลองสังเกตที่ขอบรูจำตัวเลขไว้นะครับ ตอนนี้มุมตะเยงทางด้านซ้ายนะครับ มุมตะเยงด้านซ้าย แต่รถเนี่ยชนทางด้านขวานะครับ ทางด้านซ้ายนี่ประมาณหนึ่งร้อยสองเซนนะครับ หนึ่งร้อยสองเซนมุมตะเยงซ้ายนะครับ มามุมตะเยงขวานะครับ นี่ลองสังเกตดูที่ขอบรูนะครับนี่ มุมตะเยงขวาให้สังเกตที่ขอบรูเห็นไหมครับนี่หนึ่งร้อยสามนะครับหนึ่งร้อยสามเซนก็เพี้ยนหนึ่งเซนนะครับ แล้วก็เพี้ยนกลับทิศด้วยนะครับนี่ มันเพี้ยนกลับทิศก็นานๆเจอนะครับ จะไม่ได้เจอบ่อยลักษณะการความเสียหายแบบนี้นะครับสำหรับคันนี้นี่ชนทางด้านขวามานะครับ แทนที่มุมทะแยงทางด้านขวาจะสั้นกว่านะครับ แต่นี่มันกลับยาวกว่า ซึ่งมันก็หาดูยากนะครับ นานๆจะได้ทำรถที่ชนแบบนี้ เพราะว่า น่าจะชนซ้ำซากประมาณสองครั้งสามครั้งประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าถ้ารถชนแค่ครั้งเดียวเนี่ยแล้วก็หยุดอยู่กับที่นี่ก็โดยส่วนมากจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ จะไม่ค่อยเกิดเรื่องพวกนี้ แต่ลักษณะคันนี้ชนแล้วก็ยังไม่หยุดนะครับ แล้วก็ไปชนอย่างอื่นต่อด้วยทำให้ลักษณะของเจสซีเนี่ยก็จะเพี้ยนกลับทางประมาณนี้นะครับก็เราก็จะต้องดันมุมทะแยงก่อนนะครับ ดันทะแยงทางด้านขวาเนี่ยซึ่งมันยาวกว่าก็จริงนะครับ แต่เราดันไปนิดเดียวเพื่อที่จะค้ำไว้นะครับ เราก็มาเช็คระยะอีกสักหนึ่งครั้งนะครับก็คือเราจะต้องจำตัวเลขไว้ว่ามันอยู่เท่าไหร่อยู่ประมาณไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดันไฮดรอลิกที่ช่วงคอของเชสซีนะครับก็คือตั้งแต่หลังเบ้าโช้คนะครับไปทางด้านหน้านะครับเพราะว่าลักษณะแบบนี้ก็คือช่วงคอเนี่ยมันจะเบี้ยวนะครับมันจะเบี้ยวไปทางด้านขวานะครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะต้องเชื่อมหน้าแปลนเหล็กเพื่อที่จะยึดเกลียวเร่งก่อนนะครับหรือยึดเกลียวซ้ายขวานะครับลองสังเกตดูนะครับผมก็จะยึดด้วยน็อตนะครับ ยึดเพื่อที่จะไม่ให้เชสซีเนี่ยมันฉีกเวลาเราดันไฮดรอลิกนะครับยึดเพื่อที่จะไม่ให้เชสซีเนี่ยมันเบะออกนอกนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยศูนย์ล้อเนี่ยก็จะเพี้ยนไปอีกเราก็จะต้องมานั่งตามเก็บอีกนะครับเพราะว่าแรงดันไฮดรอลิกเนี่ยแรงดันสูงนะครับการที่เราจะดันมุมตะเยงเนี่ยเราก็ต้องระวังนะครับอย่างเราดันช่วงสั้นๆแบบนี้นะครับมีโอกาสที่ เชสซีเนี่ยมันมีโอกาสเบะออกนอกสูงนะครับศูนย์ล้อมีโอกาสเพี้ยนสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดึงไว้นะครับดึงหน้าบนของเชสซีไม่ให้มันฉีกนะครับนี่เมื่อเราดันไฮดรอลิกแล้วนะครับเราก็ต้องเช็คต้องวัดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเพี้ยนก็ไม่ได้เยอะนะครับมันเพี้ยนแค่หนึ่งเซนแบบนี้ งานสองก็ครึ่งเซนเองนะครับงานแบบนี้ก็ต้องอ่านให้เด็ดขาดนะครับเราก็จะทำงานแบบราบรื่นแล้วเราก็มาเช็คกันนะครับว่าเชสซียังบิดอีกไหมนะครับตอนนี้มุมตะเยงเนี่ยได้แล้วนะครับการเช็คว่าเชสซีบิดไหมก็ตามนี้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่เอาเหล็กตรงๆมาวางแบบนี้ในตำแหน่งเดียวกันของเชสซีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับวางสองเส้นก็ได้นะครับนี่สองเส้นก็ได้เราก็จะเห็นว่าเชสซีเนี่ยมันบิดหรือไม่นะครับเราก็จะเล็งของหน้าเหล็กด้านบนนะครับนี่หน้าเหล็กของด้านบนเล็งไปทางเหล็กด้านหลังนะครับเราดูว่าหน้าบนของเหล็กแต่ละเส้นเนี่ยมันขนานกันหรือไม่นะครับลองสังเกตดูนะครับคันนี้ก็เชสซียังบิดอยู่นะครับเชสซีทางด้านขวาเนี่ยหน้าขวาก็ต่ำลงมานะครับลองสังเกตดูเหล็กจะไม่ขนานกันเห็นไหมครับทางด้านซ้ายนะครับหน้าซ้ายนี่เชสซีเชิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้เราก็ใช้โซ่เลยนะครับนี่ ใช้โซ่มัด ล็อกไว้กับรางดึงตัวถังนะครับแต่ว่าน็อตกระบะจะต้องคลายออกนะครับเห็นไหมครับนี่น็อตกระบะไม่มีแล้วถอดออกไปแล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหน้าซ้ายนี่ก็จะยึดกับรางดึงตัวถังเหมือนกันนะครับเพราะว่าด้านหน้าซ้ายเนี่ยมันสูงนะครับเราก็จะต้องมัดไว้แบบนี้นะครับนี่มัดไว้อันนี้ก็คือตัวล็อกดึงไว้นะครับดึงไว้กับรางดึงตัวถังเนี่ยมันก็จะหมุนแล้วก็ล็อกแบบนี้นะครับทำให้ตัวเชสซีเนี่ยไม่สามารถ ไปไหนได้นะครับไม่สามารถที่จะลอยขึ้นไปได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะดัดบิดโดยการใช้แม่เรง ดันบริเวณหัวเชสซีทางด้านหน้าขวานะครับให้สูงขึ้นไปเพราะว่าทางด้านหน้าซ้ายเนี่ยมันสูงแล้วนะครับมันสูงแล้วเราก็มัดไว้เพื่อไม่ให้มันไปไหนนะครับเราก็จะใช้แม่เรงเนี่ยขึ้นทางด้านขวานะครับขึ้นแบบทะเยงกันนะครับไม่แรงขึ้นทางด้านขวาหน้าแล้วก็หลังซ้ายนะครับส่วนโซ่เนี่ยก็จะมัดทางด้านหน้าซ้ายแล้วก็หลังขวานะครับก็จะสลับกันไปอย่างนี้นะครับ ว่าลักษณะของเชสซีคันนี้ที่มันบิดก็คือทางด้านหน้าซ้ายมันสูงนะครับหลังขวาสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดันแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่อันนี้ผมก็ดันขึ้นไปเกินแล้วนะครับดันให้เกินอย่างนี้นะครับพอเราปล่อยลงมาเนี่ยมันก็จะกลับคืนอีกเพราะฉะนั้นการที่จะขึ้นแม่แรงเวลาเราดัดบิดเนี่ยเราก็จะต้องรู้น้ำหนักนะครับรู้ว่า เราดัดรถยี่ห้ออะไรอยู่ เราดัดเชสซีรุ่นไหนอยู่นะครับ เพราะว่าความแข็งของเชสซีแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ นี่นี่จะต้องใช้ประสบการณ์เป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับเราก็จะมาเล็งอย่างเนี้ยนะครับเล็งว่าเหล็กเนี่ยมันขนานกันหรือยังนะครับ เพราะว่าเชสซีเนี่ยมันจะขนานกับตัวมันเองเท่านั้น มันได้ระดับกับตัวมันเองเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อื่นมาวัดนะครับ ว่ามันเท่ากันไหมนะครับ มันบิดหรือไม่นะครับ วัดกับตัวมันเองเลยนะครับ โดยการใช้เหล็กแบบนี้นะครับอ่าไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อื่นใดนะครับ แบบง่ายๆได้ใจความก็ตามนี้เลยนะครับนี่เหล็กแค่สองเส้นเราก็รู้เลยนะครับว่าเชสซีบิดไหมเห็นไหมครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็คือเหล็กเนี่ยขนานกันแล้วก็แสดงว่าเชสซีเนี่ยขนานกันแล้วก็คือเชสซีเนี่ยมันได้ระดับกับตัวมันเองเท่านั้นนะครับจะไม่ขึ้นใจเลยเชสซีมันได้ระดับกับตัวมันเองเท่านั้น ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อื่นใดมาวัดสำหรับเชสซีเส้นนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ผมก็จะวัดมุมตะเยงให้ดูนะครับวัดมุมตะเยงทางด้านขวาลากกันแบบยาวๆเลยลองดูที่ขอบรูนะครับนี่ขอบรู สองเจ็ดศูนย์จุดห้า นะครับเห็นไหมครับให้สังเกตดูนะครับ นี่วัดกันช่วงยาวทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายบ้างให้สังเกตที่ขอบรูเหมือนกันนะครับ สองเจ็ดศูนย์จุดห้า นะครับเห็นไหมครับนี่ตัวเลขเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงว่า รถเนี่ยจะขี่ออกอาการร่อนไหมนะครับปล่อยมือได้ไหมปล่อยพวงมาลัยได้ไหมนะครับรับประกันแน่นอนนะครับ ว่าถ้าเราทำงานไม่เรียบร้อยนะครับค่าต่างๆเนี่ยไม่เท่ากันอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ปล่อยงานไปแล้วอย่างเนี้ยก็เวลาเรารถไปตั้งศูนย์เนี่ยมันจะตั้งไม่ได้นะครับค่าต่างๆเนี่ยมันก็จะฟ้องขึ้นหน้าจอหมดเลยนะครับศูนย์ล้อต่างๆก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการดัดเจ็ตซีเนี่ยเราก็จะต้องให้เป๊ะนะครับให้เท่าของเดิมให้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าจริงๆเนี่ยมาจากโรงงานเนี่ยมันก็มีอาการบวกลบเหมือนกันนะครับเจ็ตซีเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับมีบวกลบหมดถึงจะเป็นรถป้ายแดงก็ตามมันก็จะมีเพี้ยนบ้างนะครับประมาณหนึ่งมิลสองมิลเนี่ยก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับแต่มันสามารถตั้งศูนย์ได้นะครับมันยังอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ขับแล้วไม่มีปัญหานะครับศูนย์เขาก็จะปล่อยมาเรามาดูกันนะครับการแก้ปัญหาของวิศวกรว่าทำไมหัวเก๋งของโฉม All New D-Max ตัวนี้ทำไมหัวเก๋งเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยมันไม่หลุดไม่กระเด็นไปทางด้านหน้าเหมือนกับ D-Max ตัวรุ่นแรกนะครับ D-Max รุ่นแรกนี่เวลาชนเนี่ยหัวเก๋งจะกระเด็นหลุดออกนอกไปเลยนะครับซึ่งก็อันตรายสำหรับผู้โดยสารนะครับแล้วก็ All New D-Max โฉมตัวนี้นะครับเขาก็แก้ปัญหาโดยการนะครับนี่ทำหูเหล็กตัวนี้ขึ้นมานะครับหูตัวนี้เชื่อมติดอยู่กับเชสซีนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นหูเหล็กเป็นเหล็กหนาๆนะครับก็ขึ้นรูปแล้วก็เชื่อมติดกับเชสซีนะครับลองสังเกตดูนะครับ นี่ก็จะแข็งพอสมควรนะครับหูเหล็กตัวนี้ก็คือป้องกันไม่ให้หัวเก๋งเนี่ยกระเด็นออกนอกนะครับ วิศวกรเนี่ยเขาป้องกันอย่างไรไม่ให้หัวเก๋งหลุดกระเด็นออกนอกนะครับสำหรับ ดีแม็ก รุ่นนี้ลองมาดูกันนะครับนี่ทางด้านใต้บันไดนะครับลองสังเกตดูนะครับนี่ที่ซับในบันไดด้านในนะครับมันก็จะมีหูเหล็กอยู่อีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็อยู่ที่เชสซีอีกหนึ่งอันก็คือรถเวลาเกิดอุบัติเหตุชนทางด้านหน้าเนี่ยหัวเก๋งเนี่ยมันก็กระชากไปทางด้านหน้าทำให้น็อตหัวเก๋งเนี่ยหลุดนะครับน็อตหัวเก๋งขาดหัวเก๋งก็เลยกระเด็นออกนอกนะครับเขาจึงเชื่อมหูเหล็กตัวนี้นะครับเพื่อที่จะดักไว้นะครับไม่ให้หัวเก๋งเนี่ยกระเด็นไปทางด้านหน้าไม่ให้กระชากไปทางด้านหน้านะครับแต่สำหรับ ดีแม็ก รุ่นแรกนี่มันจะไม่มีหูตรงนี้นะครับทำให้เวลาชนเนี่ยมันกระชากไปทางด้านหน้าหัวเก๋งเนี่ยมันก็เลยหลุดกระเด็นออกนอกนะครับก็เป็นอันตรายสำหรับผู้โดยสารนะครับ แล้วเราก็มาทำตัวถังกันต่อเลยนะครับคันนี้ก็โดนทางด้านขวาพวกเสาเก๋งเสาประตูต่างๆนะครับก็เสียหายหมดนะครับบันไดนี่ก็เปลี่ยนนะครับแต่ว่าเราจะต้องดึงออกมาก่อนนะครับเราจะต้องดึงบันไดออกมาก่อนเพื่อที่จะให้บันไดเนี่ยมันดึงซับในออกตามมาด้วยนะครับเราก็จะทำงานง่ายยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็จะดึงออกมาก่อนเลยดึงไล่ไล่ไล่มาให้ใกล้เคียงกับของเดิมก่อนนะครับซับในบันไดเนี่ยมันก็จะออกตามมาด้วยถึงจะออกไม่หมดก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันออกมาบ้างนะครับเราก็จะทำงานง่ายนะครับนี่ตอนนี้เราก็เลาะออกมาเลยนะครับนี่เสร็จแล้วดึงเสร็จแล้วนะครับดึงจากภายนอกเราก็จะเลาะบันไดออกมาเลยซึ่งบันไดชิ้นนี้นี่มันก็จะมาทั้งวงกบนะครับมันก็จะไม่มีแยกขายแบบนี้นะครับ เขาก็เลยให้เป็นมือสองมานะครับนี่ประกันเขาก็ให้เป็นมือสองมาเพราะว่าบางครั้งเนี่ยรถลูกค้าเนี่ยทุนน้อยนะครับทุนประกันเนี่ยน้อย ก็จำเป็นก็จะต้องมีของมือสองบ้างของเทียมบ้างนะครับ นี่เราก็ใช้บันไดเนี่ยประกบลงไปแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้ใบเลื่อยหักเลยนะครับนี่ใบเลื่อยหักกรีดลงไปบริเวณที่เรากำลังจะตัดเพื่อที่จะต่อนี่เลยนะครับกรีดลงไปเพื่อที่จะให้เห็นเส้นชัดเจนนะครับ นี่กรีดลงไปเลยทุกเสาเลยนะครับเสาเก๋งเสากลางเสาหน้านะครับนี่กรีดลงไปเลย แล้วเราก็จะตัดจริงแล้วนะครับคราวนี้ตัดจริงแล้วก็ต่อจริงนะครับซึ่งความแม่นยำตรงนี้ก็จะใช้ใบตัดหนึ่งมิลนะครับตัดลงไปแบบนี้นะครับนี่ตามนี้เลยหนึ่งมิลนะครับจะไม่ใช้แก๊สเลยนะครับผมจะไม่ค่อยใช้กับแก๊สนะครับเพราะว่ามันทำให้เหล็กเนี่ยมันเสียหายนะครับถ้าเป็นไปได้นี่ผมก็จะใช้ใบตัดแบบนี้เลยแล้วก็ความแม่นยำจะสูงกว่านะครับการต่อจะง่ายกว่ารอยต่อเส้นต่อเนี่ยมันจะเล็กนะครับ ทำให้งานเนี่ยออกมาสวยงามแล้วก็ดูไม่ช้ำนะครับนี่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาอาร์คกันแล้วเราก็จัดทรงนะครับก่อนอื่นจะต้องจัดทรงนะครับก็ลองสังเกตดูรอยต่อนะครับเห็นไหมครับนี่รอยต่อเส้นจะเล็กนิดเดียวเห็นไหมครับเส้นรอยต่อเส้นคมมากนะครับเส้นเล็กนิดเดียวทำให้งานเนี่ยมันดูไม่ช้ำนะครับ การโป๊สีเก็บรอยต่อก็แค่นิดเดียวนะครับกินพื้นที่ไม่กว้างนะครับตอนนี้ก็มาอาร์คกันเลยนี่รอยอาร์คก็เฉพาะบันไดนี่รอยอาร์คก็หลายสิบจุดนะครับ สำหรับบันไดชิ้นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นของมือสองนะครับแต่ว่าสภาพก็ยังสวยยังเป็นสีเดิมๆยังไม่มีร่องรอยการเคาะไม่มีร่องรอยการใช้เครื่องกระตุกนะครับก็ยังดีกว่าใส่ของที่ว่าเป็นของเทียมเกรดต่ำๆนะครับเพราะว่ามันก็จะมีบันไดที่เป็นเหล็กซิงค์ที่เขาปั๊มขึ้นรูปแล้วก็ขายนะครับซึ่งเป็นเหล็กแบบนั้นเนี่ยมันจะสู้เหล็กเกรดแบบของโรงงานแบบนี้ไม่ได้นะครับอายุการใช้งานนี้ก็จะคนละเรื่องเลยนะครับเมื่อเราอาร์คเสร็จเชื่อมรอยต่อต่างๆเสร็จนี่ก็จะเจียเก็บงานเลยนะครับนี่ ก็ลองสังเกตดูนะครับว่ารอยต่อนี่จะกินพื้นที่แคบมากนะครับการโป๊สีก็จะน้อยนะครับรถก็จะดูไม่ช้ำแล้วเราก็มาลองประตูกันนะครับนี่ประตูก็เป็นของมือสองเหมือนกันนะครับดีกว่าใส่ของเทียมแน่นอนนะครับแล้วก็การซื้อของมือสองนี่ก็ถ้าให้ดีนะครับก็ต้องให้คนที่มีความรู้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ชอบส่งของที่หมกเม็ดอะไรแบบเนี้ยมาให้นะครับทำให้อู่เนี่ยจะต้องส่งคืนไปเพราะฉะนั้นการซื้ออะไรมือสองหรือการดูรถมือสองแบบเนี้ยก็ควรที่จะให้คนที่มีความรู้ดูให้นะครับก็ส่วนบังโคลนหน้านี่ก็จะเปลี่ยนเป็นของเทียมนะครับบังโคลนหน้าด้านขวาได้อะไรเป็นของเทียมก็เกรดสวยเหมือนกันนะครับบังโคลนอันนี้เป็นของเทียมก็จริงแต่ว่ารูปทรงสวยไม่มีตำหนิเลยนะครับแต่ว่าถึงอย่างไรมันก็คือของเทียมนะครับเกรดมันก็สู้ของแท้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็ยังดีที่มีของเทียมให้เป็นตัวเลือกสำหรับคนงบน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้หลังๆมานี่ผมสังเกตว่ารถที่ทำประกันเนี่ยทุนจะน้อยนะครับทุนจะน้อยมากแล้วก็เวลาเคลมประกันเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าประกันเขาก็มีข้อจำกัดอูก็มีข้อจำกัดเนื่องจากทุนที่ทำประกันเนี่ยมันน้อยนะครับสำหรับคันนี้นี่ชนแชสซีเสียหายแชสซีเสียรูปเสียทรงเลยนะครับแต่ว่ากันชนไม่เสียนะครับนี่ลองสังเกตดูทั้งๆที่ชนเข้าล้อมานะครับแต่ว่ากันชนไม่เสียเหลือเชื่อมากนะครับนี่ใช้กันชนของเดิมนะครับก็ยังดีนะครับใช้กันชนของเดิมเพราะว่ากันชนนี่ยังเป็นของแท้อยู่เลยคันนี้นะครับ ก็คันนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ สำหรับ Isuzu D-Max นี่เป็นรถที่รื้อง่ายประกอบง่ายนะครับออกออกแบบก็ออกแบบแบบง่ายนะครับแต่ว่าแขวงไปด้วยคุณภาพนะครับไม่ใช่ว่าออกแบบง่ายๆแล้วก็คุณภาพไม่ดีนะครับเป็นรถที่ออกแบบง่ายๆนะครับไม่สลับซับซ้อนแต่แขวงไปด้วยคุณภาพนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันและก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ